สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้สุภาษิตบทที่สิบสามข้อสิบสี่นะครับผมให้หัวข้อว่าคำสอนของปราชญ์เป็นน้ำพุแห่งชีวิตนะครับ จากพระคัมภีร์ฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับบอกว่าคำสอนของคนมีปัญญาเป็นน้ำพุแห่งชีวิตเพื่อให้คนหลีกจากบ่วงมรณาได้ ในฉบับเจ็ดหนึ่งบอกว่าคำสอนของปราชญ์เป็นน้ำพุแห่งชีวิตเพื่อให้คนหลีกจากบ่วงของความมรณา จะมีพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับแปลทุกฉบับจะคล้ายเคียงกันหมดเลยครับก็คือคำสอนของคนมีปัญญาคำสอนของปราชญ์เป็นเหมือนน้ำพุของชีวิต ถ้าเราเปรียบเทียบพระคัมภีร์ในยอห์นบทสิบนะครับเราจะรู้ว่าขโมยย่อมมาเพื่อลักและฆ่าและทำลายแต่ส่วนพระเยซูคริสต์เจ้าได้มาเพื่อชีวิตที่ครบบริบูรณ์ดังนั้นเองเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้คล้ายๆกันครับ พระคัมภีร์ตอนหลังของข้อเปรียบเทียบกับยอห์นบทที่สิบบอกว่า บ่วงของซาตานเนี่ยนะครับก็คือพร้อมจะทำลายเราบ่วงคืออะไรครับบ่วงก็คือสิ่งที่เอาซ่อนเอาไว้โดยที่เราไม่ทันสังเกตและสุดท้ายนะครับบ่วงนั้นอาจจะถูกกลบลงด้วยสิ่งที่เรียกว่าสวยงามก็ได้เรามองไม่เห็นซาตานมันมีวิธีของมันครับพร้อมจะทำลายดักบ่วงให้กับเราแต่คำสอนของ พระคำของพระเจ้า คำสอนของปราชญ์ย่อมนำพระพรมา คำว่าเป็นน้ำพุในที่นี้เนี่ยนะครับมีคำแปลเนี่ยนะครับด้วยกันแปดคำแปล แบบสั้นๆนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คำว่าน้ำพุหมายถึง ขุดหนักแล้วก็ทำงานหนักคำสอนของคนมีปัญญาที่บอกว่าเป็นน้ำพุไม่ได้มาจากชีวิตสบายๆมันมาจากชีวิตของคนสอนที่อาจจะต้องลำบากมาก่อน อันที่สองนะฮะคำว่าน้ำพุยังเป็นเป็นภาพของแหล่งน้ำ นะฮะ เป็นคำสอนของคนมีปัญญาจะเป็นเหมือนแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ตัวเขาเองจะรับพรคนที่ฟังเขาก็จะรับพรด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปคำว่าน้ำพุยังแปลว่าน้ำตาครับเพราะว่าคำสอนของคนที่มีปัญญาทำให้เกิดความเจ็บปวดเป็นไปได้ครับเพราะการเจ็บปวดนั่นเองก็นำไปถึงความยากลำบากและสุดท้ายจะกลายเป็นด้วยน้ำตาแห่งความยินดีแล้วต้องเข้าใจนะครับว่า คำสอนของปราชญ์ไม่ใช่คือคำพูดที่ที่ไพเราะอย่างเดียวแต่อาจจะทำให้เกิดน้ำตาเกิดขึ้นได้ ต่อไปคำน่าสนใจก็คือคำว่าโลหิตครับคำสอนของปราชญ์เป็นเหมือนโลหิตโลหิตหมายถึงอะไรครับหมายถึงชีวิตพระคัมภีร์กล่าวแบบนี้บ่อยๆครั้งดังนั้นเองคำสอนที่มีความเข้าใจเป็นชีวิตเสมอ ขอพระเจ้านำพาเรานะครับต่อไปคำว่าน้ำพุยังแปลว่าความสุขอีกครับ คำสอนของปราชญ์นะครับเป็นคำสอนที่นำให้เกิดความสุขไม่ใช่เป็นความสุขแบบฉาบฉวยนะครับความสุขแบบฉาบฉวยก็คือมีเงินมีทองมีเกียรติมีชื่อเสียงนั่นเป็นเขาเรียกว่าความสุขแบบฉาบฉวยแต่ความสุขที่พระเจ้าสัญญาให้ไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงแต่จะมีความสุขภายในนะครับในโลกนี้และโลกหน้านั่นนั่นคือความสุขที่พระเจ้าสัญญาไว้ต่อไปก็คือปัญญา คำสอนของคนมีปัญญาก็เป็นปัญญา ซึ่งหมายความว่าคำสอนของคนมีปัญญาจะส่งผลต่อตัวเองและคนที่อยู่รอบข้างนี่นะครับ ด้วยปัญญานะครับให้ความเข้าใจ ต่อไปยังแปลว่าดอกผลครับ ซึ่งหมายถึงคำสอนของคนมีปัญญาจะส่งผลถึงตัวเอง และเป็นเหมือนน้ำพุที่คนรอบข้างจะได้รับพรด้วย รวมทั้งสัตว์นานาชนิด และคำสุดท้าย เป็นคำที่ประหลาดมากครับคำว่าน้ำพุในที่นี้เนี่ยนะครับเป็นภาพของการสืบพันธุ์นะครับคือซึ่งหมายถึงมีทายาทต่อไปนะครับคำสอนของของคนมีปัญญา มันจะส่งผลให้เขานำปัญญานั้นส่งไปรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น เพราะคำสอนของปราชญ์เนี่ยนะครับจะเป็นน้ำพุที่ทำให้คนใหม่ๆได้รับพระพรและเขาจะกลายเป็นพรไปอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเองขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้มีคำสอนของปราชญ์และพึ่งคำสอนของปราชญ์เพราะตัวเราเองอาจจะได้รับพรจากพระเจ้ามากเกินความเข้าใจ แต่อย่างที่บอกนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะรับคำสอนที่เป็นปราชญ์อาจจะต้องมาด้วยน้ำตา แต่ถ้าเรายินดีทำตามจะรับพรมากมายขอใจพรครับ